การพบกันครั้งสำคัญระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และวลาดิมีร์ปูตินกำลังส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนเวทีโลกครับ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Grow Rich เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และท่านจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ วันนี้เราจะมาพิจารณาบทสนทนาล่าสุดระหว่างผู้นำสหรัฐกับรัสเซีย ผลกระทบต่อสงครามยูเครน เกมการเมืองของสหรัฐ และบทบาทของจีนในสถานการณ์โลกปัจจุบัน
ค่ะ ถ้ามองไปที่เป้าหมายของทรัมป์สิ่งที่เขาต้องการเป็นหลักเลย ก็คือการผลักดันให้เกิดการหยุดยิงในยูเครน
ครับ เขาแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ได้ต้องการเข้าไปตัดสินเรื่องเขตแดนให้ยูเครน
ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามจำกัดความช่วยเหลือที่จีนจะส่งไปให้รัสเซียด้วย จุดนี้ก็สะท้อนแนวทางที่เขาเน้นผลลัพธ์ระยะสั้น
ขณะเดียวกัน ท่าทีของประธานาธิบดีปูตินก็ยังดูแข็งกร้าว ความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะยอมเสียดินแดนแม้เพียงบางส่วนนี่ก็น้อยมาก
เป้าหมายของเขายังคงเป็นการควบคุมยูเครนทั้งหมด หรืออย่างน้อยที่สุดคือต้องเป็นรัฐกันชนที่ไม่มีอิทธิพลตะวันตก
ครับ การได้พบกับทรัมป์ครั้งนี้ก็ถือว่าช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ปูตินกลับมาโดดเด่นในเวทีระหว่างประเทศได้อีกครั้ง
สถานการณ์ของยูเครนตอนนี้ก็เลยอยู่ในจุดที่เปราะบางมากค่ะ ชะตากรรมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ว่าจะยอมสละดินแดนไหมเพื่อให้เกิดสันติภาพ
แต่การเจรจามันก็ยากนะครับ เมื่อจุดยืนของปูตินคือต้องการทั้งหมด แล้วท่าทีของสหรัฐที่เหมือนจะให้ยูเครนจัดการกันเอง ก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ แนวทางแบบนั้นของทรัมป์มันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของสหรัฐอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
คือถ้าสหรัฐลดบทบาท หรือไม่ทำตามเรื่องการคว่ำบาตรที่เคยประกาศไว้ ก็จะถูกมองว่าอ่อนแอลง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการลดทอนอิทธิพลของตัวเองในเวทีโลก ซึ่งก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนสมดุลอำนาจครั้งใหญ่ได้
ในขณะเดียวกันสหรัฐก็เหมือนพยายามจะใช้ความสัมพันธ์กับจีนเป็นเครื่องมือจัดการรัสเซีย
แต่ในความเป็นจริงจีนก็ยังรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับรัสเซียอยู่นะคะ ไม่น่าจะเปลี่ยนท่าทีง่าย
จีนกำลังเดินหน้าสร้างเครือข่ายอิทธิพลตัวเองผ่านกลไกอย่าง บริกส์
ๆ ค่ะ ทั้ง บริกส์ แล้วก็องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดพหุภาคีนิยมแบบยืดหยุ่น ที่จีนใช้สร้างพันธมิตรเฉพาะกิจ
ครับ ก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าทรัมป์อาจจะใช้โอกาสตอนประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ ไปพบกับสีจิ้นผิง
ซึ่งก็จะเป็นอีกเวทีสำคัญในการคุยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆ ระหว่างสองมหาอำนาจ
ถ้ามองในมุมเศรษฐกิจ เราก็จะเห็นภาพชัดของการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธ ที่เรียกว่า weaponization
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจำกัดการเข้าถึงระบบการเงิน กำแพงภาษี หรือการควบคุมการลงทุน
เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง ฝั่งรัสเซียเองก็ต้องการให้มีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตร
เพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาเดินหน้าได้
ส่วนสหรัฐเองก็คงมีความกังวลอยู่เหมือนกันหากใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจแรงเกินไป
ก็อาจจะผลักดันให้กลุ่ม บริกส์ ที่ตอนนี้สมาชิกก็เพิ่มขึ้น ขนาดเศรษฐกิจรวมกันก็ใหญ่มาก ยิ่งผนึกกำลังกันแน่นขึ้น
แล้วก็เร่งสร้างระบบเศรษฐกิจการเงินทางเลือก เพื่อลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์กับระบบของสหรัฐ
นอกจากนั้นก็ยังมีแรงกดดันภายในสหรัฐเองด้วย อย่างกรณีที่ทรัมป์เรียกร้องให้จีนซื้อถั่วเหลืองเพิ่ม
ครับ สะท้อนปัญหาปากท้องของเกษตรกรอเมริกันที่เป็นฐานเสียงสำคัญ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือการพูดคุยส่วนตัวสั้นๆ ระหว่างทรัมป์กับปูตินในรถยนต์
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า บทสนทนานั้นอาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าเรื่องนโยบายใหญ่
ค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็ดูจะสอดคล้องกับสไตล์การเจรจาของทรัมป์
ๆ เมื่อมองไปข้างหน้า แนวโน้มสงครามยูเครนก็ยังดูซับซ้อน ยากที่จะหาจุดจบง่าย
หากไม่มีการเปลี่ยนจุดยืนครั้งสำคัญจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือยูเครนไม่ตัดสินใจยอมเสียดินแดนจริงๆ
ก็มีความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะค่อยๆ ลดบทบาทลง ปล่อยให้เป็นภาระของยุโรปในการเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง
ซึ่งก็สอดรับกับแนวโน้มการก่อตัวของระเบียบโลกแบบหลายขั้วอำนาจที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
สรุปได้ว่าการหารือระหว่างทรัมป์กับปูตินครั้งนี้ มีเดิมพันสูงสำหรับทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ
ทิศทางในอนาคตยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การตัดสินใจและท่าทีของสหรัฐต่อจากนี้ โดยเฉพาะเรื่องการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญ ถึงความมุ่งมั่นและความน่าเชื่อถือของสหรัฐบนเวทีโลกต่อไปค่ะ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ติดตาม Grow Rich สำหรับมุมมองการลงทุนและสถานการณ์โลกที่ไม่ควรพลาด